โอ้ยเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยไซส์ดีด้วยไซส์ดีด้วยโอ้ยังใหญ่เลย วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งอยู่แน่โย โย โยวิ่งจี๊บเลยจี๊บเลยจี๊บเลย ระวัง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  ไม่ดีนะ
เศษปลา Fishing ช่องที่ทำเหมือนเซียน แต่เป็นเกรียนตกปลา ยัดเยียดเสนอ
3 2 1 สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Channel เศษปลา Fishing นะครับผมช่องที่ทำเหมือนเซียนนะครับแต่เป็นงานตกปลานะครับวันนี้นะครับเรากลับมาซ้ำหมายเดิมนะครับโพลงยาวนะครับจากอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเรามาตกปลาพวกปลาเกล็ดปลาสวายอะไรกันแต่ว่ามันไม่มีปลาเข้าเราก็เลยเปลี่ยนแผนเพราะว่าเห็นปลาชะโดกับปลาขาวขึ้นเยอะนะวันนี้เราก็เลยเอาไส้ปลาทูนะครับมาเกี่ยวตกเพื่อจะตกปลาชะโดปลาขาวกันนะฮะวันนี้เราเตรียมพร้อมไส้ปลาทูมาเต็มที่เลยครับผมยังไงไปลุ้นพร้อมๆกันนะครับว่าวันนี้เราจะมีผลงานไหมครับหมายบ้านพลหลงยาวนะครับเป็นคลองยาวนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าจะมีผลงานให้ท่านผู้ชมได้ดูไหมนะครับไปครับน้องแมนสั่งมาให้นะครับผมนี่ไส้ปลาทู นั่นนะ หลายๆท่านอาจจะเคยใช้แล้วแหละเราก็ตรงคลองเราก็ คงไม่ต้องบอกอะไรมากแล้วล่ะนะครับ สาระความรู้ไปดูช่องอื่นนะฮะ เกียร์ล้วนๆครับช่องนี้ โอเคครับ มาลุ้นพร้อมๆกันนะวันนี้เราจะได้ไซส์ใหญ่กันไหมนะครับผม ไป
มาแล้วครับกินตอนไหนไม่รู้ครับน้าแมน ใหญ่อยู่ไซส์ด้วยไซส์สวยไซส์สวย
เอากล้องให้กู อยู่ สวิงสวิง
อยู่นี่กองอยู่นี่
หมาอยู่
ไอ้เหี้ยไม่ใช่กูเตี๋ยวกูโดนตะข่าย
ถ่ายปะถ่ายมาด้วยอ่ะ
โอ้โหเหี้ยแล้ว
ต้องเรียกไอ้แหลมโทรหาไอ้แหลม โทรหาแหลม ปลาอยู่เปล่า
ดูปลาก่อนอยู่ป่ะ
โอ้ว้ามีอยู่แล้วปลา ไอ้เหี้ยวิ่งปื๊ดเลยอ่ะมุดเลยอ่ะ
เป็นไงครับน้าตี
มันเยอะอยู่มันไม่รู้อ่ะมันไม่มีปลาเปล่าไม่รู้เนี่ย
โอ้โหน้ำวนนี่ ดูน้ำวนดิ ดูน้ำห่างจะวนไม่หมดตัวนี้ดิ
ไอ้เชี่ยแม่งเข้าไปข่ายหรือนุ่น
เข้าข่ายว่า
ไอ้เหี้ยแล้วไปโคตร
กูไม่ก็แล้วกูรีบปั๊มถอยหลังเลยได้เมื่อกี้
กูไปสัก สายมันจะเอาไม่อยู่ดิเติ้ล
หลุดไปแล้ว
เว้ย ระวังคาดดีเข้าหน้าเติ้ล
ไอ้โดนไล่ตอนโดนมาเลยไง
เอ้ย เอ้ยเอ้ยใส่ดีด้วยใส่ดีด้วยโอ้ยังใหญ่เลยโอ้ยขาวไอ้ขาว
เล่นเบรกหน่อยเล่นเบรกเล่นเบรกเว้ยเล่นเบรก
ใจเย็นใจเย็น
หน่อย
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
ใจเย็นค่อยๆเล่นใจเย็นเย็น
<laughs> ไอ้สัตว์เลย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยส่งด้วยตัดตกให้คืน
โอ้โหส่งด้วยไอ้สัตว์ โอ้กัดกระดีเต็มปากเลย โอ้โห โอ้ ปลาขาว
อามมันจะมาตี
เต็มปากเลยเฮีย
หน้าดินไม่เอาครับท่านผู้ชม
เหี้ยกัดกระที
โอ้ยเต้นเลยไอ้สัตว์ ตีตั้งนาน
อีตัวนี้ขึ้นหลายรอบแล้วครับ เฮ้ยเล่นมุกหน่อยดิ นี่นะครับ มาเช้ามาตามหาปลาเขาตอนนี้เป็นปลาพวกเราแล้วครับ
นี่ไอหัวโดนอะไรมาเนี่ยหัวโดนเป็นไอตี
เป็นปลาพวกเราแล้ว
ไม่ใช่ปลาเขาเป็นปลาพวกเรา
มาเปล่า
เป็นปลาพวกเราแล้วตอนนี้ไม่ใช่ปลาเขาแล้ว
หัวโดนอะไรมาเนี่ยตัวไอตีมาเนี่ย
นี่ ท่านผู้ชมครับ ดูคันพวกผมตั้ง ตกตรงนี้ตั้งนานเพื่อรอมัน ไอ้นี่ตีก็ดีทีเดียวเรียบร้อยเลย
เออเต็มปากเลยมาดูเลย
ดีนะที่สายใส่ 50 ปอนด์อ่ะ
Gripper gripper เอก gripper
แต่สาย30เหมือนเก่ากู
เดี๋ยวโชว์ปลากันมาโชว์ปลากัน
กินน้ำเหงือกเลยดิ นี่ก็ดีน่าจะเป็นของน้ำมีเฮน้ำเม่นนะฮะน่าจะของน้ำเม่น น่าจะใช่นะ
อย่าทิ้งมันนะอย่าทิ้งมันนะคันนี้
ก็ไม่ค่อยอยากตกหรอกครับปลาเนี่ยมาก็ได้ปลาตลอดจะเบื่อจะไม่อยากมาตกเนี่ยให้พี่ๆน้องๆเขาตกกันมั่งนะนี่เต็มปากปลาขาวครับกินปลากระดี อยู่ดีๆปลาเขากำลังกินทางนู้นอยู่ผมก็งัดขึ้นมาเลยเต็ม
ไม่ต้อง
ข้อ
ไม่ต้องคุยเสียเวลาโม้ใช่ไหม
โอเค
พกไอ้เหี้ย
เบาๆเลย
บอกเลย กูวัดดูแหละแต่กูวัดสุดเลยนะ
ไอ้สัตว์ปัน
ตกเลย
โอ้โห
เพิ่งจะตก
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป
เดี๋ยว
ไอโดว่ะ
แล้วไปแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
ไอโดว่ะ
ระวังระวังระวัง
ใจเย็น
ระวังถึง
ไปแล้ววิ่งไปแล้วพอแล้ว
ระวังถึงคาย
โอ้หยุดกินไปแล้วอย่า เดี๋ยว หยุดกินไปแล้ว ปลาละไปแล้ว ละไปแล้ว
โอ้โห
ปลาละไปแล้ว
โอ้โห ไปเมื่อกี้เล่าเลย ตั้งนาน
เอาอยู่แล้วอึ๊บตอนนี้ลากไปอึ๊บเลยจะอึ๊บอยู่แล้วน่ะ
อือหือ เฮ้ยวิ่งเลี้ยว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 
ไอ้เหี้ยที่เก่าเลย
ส่ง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 
เก่าเลยจ้ะ
ส่ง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 
ไม่ทันแล้ว
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งปุ๊บโยแน่โย โย โยวิ่งกรีดเลยกรีดเลยกรีดเลย วุ่นวายจะไปโย
เฮ้ยระวังหลุดเด้ระวังหลุด
อัดเข้ามา ระวังระวังระวังไอ้โดเปล่า
ไอ้ตัดเปลือกแค่กูใช่ไหมวะ
ไปทางนี้
ไอ้ขาวไอ้ขาว
ออกขวาหน่อยออกขวาหน่อยเดี๋ยวพันคัน
ไอ้ขาวโอ้โห
ออกขวาเดี๋ยวพันคัน
ขาวอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยโยนไปโดนเลยว่ะ
หลงมันพอดี
เฮ้ยเหี้ย อาม
ว้าวปิดจับ
เฮ้ยส่งมัน
ปิดคลิปปิดคลิป
ตกปลานะ
โอ้ยตกลูกปลามาตกมากันอย่างนี้
เฮ้ยยังมีตัวอีกไปเยอะเลย
เฝ้าได้ครับเฝ้าได้ เราได้จะได้ครับผมท่านผู้ชม
แม่
โอ้ย
โดนปลาว่าพี่เขาเนี่ยพี่เขาปลากินตอนเย็น
กี่โมงวะ
บ่าย4:35
6 ชั่วโมงตัวแรกครับหน้าดิน
มี
นาดินตัวแรกเข้าละ
รอด
แต่ไม่ให้ลุกเลยอ่ะ
ยอด
แต่ผมแต่ปลาปลอมแต่ปลอมตีก็ดีปลาปลอม
เมื่อกี้เพิ่งนั่นแหละเพิ่งวิบว่าวไปแล้วก็ผมก็ให้นายเอกเกี่ยวเหยื่อให้ใหม่ครับ
เมื่อกี้นะครับผมวิ่งเข้าไปแล้วแต่ไม่ทัน
ครับแล้ว
สุดท้ายครับแป๊บเดียวฮะวิ่งกินไวมากเลยครับ
โยนไปเจอมันพอดีไง
ได้กับข้าวกินแล้วท่านผู้ชม
กล้องอย่าบังกล้องอย่าบัง
สวิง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 
ใช่เหรอ สายมันโอ้ยตีมึงกูบอกแล้วมันติด มันสายไม่วิ่งมันติด
ว้าจบเลย สะดุดอย่างเงี้ยจบ
สะดุดไม่เอาแล้ว
ไม่เอาคายแล้วถ้าไอ้ขาวสะดุดคือจบชีวิตไม่ต้องกินแล้ว
ปล่อยวางไว้วางไว้
เข้าแล้วอ่ะ
เฮ้ยแต่สายมันออกขวาปะ
สวิงสวิงสวิง ตูดจะขาด
ดึงดิ ดึงกลับมาดิดึงสายกลับมา เอามือดึงเอ็นกลับมา ไม่ใช่วางเลย
เอาดิหา โอ้โห
สายยังไม่เดินไปไหน
ละไปแล้วนะ
ละไปแล้ว
เอาไอ้นี่
อย่าเพิ่งยุอย่าเพิ่งยุปล่อยเลย
ไปแล้ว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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
แล้วขอ
ก็บอกแล้วให้มันตึงอีกสักหน่อยนึง เอาอยู่ อยู่นักกันล่ะ ย้อนไอ้สัตว์ไอ้ขาวยาว
เฮ้ยเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด โอ้ยเหี้ยเกินคาดว่ะ ใจเย็นนะใจเย็นนะ
ใจเย็นนะใจเย็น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 ครับพี่น้อง
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยย้อนเลยสัส
กินแล้วกินอีกกินแม่งซ้ำแท้กินแม่งทุกวี่ทุกวันไปทริปนี้แม่งโทฟี่โอเคสุดยอด
โอ้ย
โอเคครับทุกคน ก็
ได้ความ
ไม่คิดว่าปันจะเข้าเย็นนะ
อยู่ข้างในอยากเข้า
ดูท่าแล้ว อาทิตย์หน้าคงจะมาซ้ำ
ไม่มีมาซ้ำแล้วครับ
<laughs> หรือพวกจะมาซ้ำเปล่าก็ไม่รู้
ขอดู เที่ยวหน้าเขาว่ากันที่ไหนยังไงก็ค่อยดูกัน
ครับ
ครับผมก็
ได้คลิปแล้ว
มันถ่าย
ยัง
ไม่ถ่ายเราไอ้
นะ
ไม่เปลี่ยนยังไม่เปลี่ยน
เหี้ย
ยังไม่เดินไง
อันนี้ก็ถือว่าประสบ
<laughs> มึงไม่ต้องพูด
อันนี้ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับ กับคลองโป่งยาว ตกเฉพาะคนในหมู่บ้านนะครับ อันนี้ก็ ขำๆครับเล่นๆเล่นๆ
เดี๋ยวเฉลยมันหน่อยดิว่าเมื่อคืนได้อ่อยเปล่า
เมื่อคืนก็
เฮ้ยยังไงอะ
เอ้ยเฮียไม่ใส่เกง เฮียเลยเนี่ย
รู้แล้วไปตัด
ที่จริงเราก็ไม่ได้หวังเลยนะสภาพแวดล้อมอย่างเงี้ย มันไม่น่าได้อะตอนแรกก็หวังแต่ชะโด
โอ้ มึงจะให้กูไปไหนเลยสิ
ไอโลอ่ะ
<laughs> ได้ปลาค้าวทั้งนั้นอ่ะดูสภาพแวดล้อมนะครับนี่
พี่ขออนุญาตถือหน่อยนะแม่
รถ อีโก้นะครับสูบน้ำอยู่
3 ตัวแล้ว
นู่นอีกแก๊งหนึ่ง ดูฮะสภาพแวดล้อม <laughs> โดนปลาค้าวซะงั้นฮะตอนก็ตั้งใจมาตกปลาค้าวนั่นแหละแต่ว่าไม่ค่อยได้หวังเท่าไหร่นะ
เอาทางล้วน ยังไม่เลิกเหรอ
สำหรับตอนนี้นะครับเป็นเวลาประมาณ 6:40 นะฮะเรายังเฝ้ากันต่อนะขออีกสักนิดนึงเผื่อมันจะกินกลางคืนนะครับ ช่วงบ่ายเราก็ได้ไป3ตัวนะผลงานไส้ปลาทูเรานะครับหลังจากที่ไม่ได้หวังผลอะไรเลยกะว่าชะโดเข้าแน่ๆแต่ ก็ตามที่ตั้งใจเอาไว้นะครับผมตามที่คอนเทนต์เราเสนอไปตั้งแต่แรกนะครับว่าได้ปลาค้าวมา3ตัวนะตอนนี้ ยังไงมาลุ้นช่วงกลางคืนกันต่ออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับเราเก็บของหมดละนะฮะเดี๋ยวพาไปดูปลากันนะตีมีอะไรฝากท่านผู้ชมไหมให้นาตีพูด
ก็สำหรับวันนี้นะที่เรามาเฝ้าครั้งนี้เป็นครั้งที่สองหมายตรงนี้ ก็ครั้งแรกเราไปเฝ้า เป็นปลาเก็ต
ใช่
แต่ครั้งนี้นายเอกเขาต้องการจะเล่นปลาหนังเราก็เลยมาเล่นเป็นไส้ปลาทูเหยื่อไส้ปลาทูแทนเพราะว่าเราต้องการเหยื่อ ไอ้ต้องการปลาที่เป็นปลาหนัง
อยากได้ปลาขาว
ถูกต้อง
ปลาชะโดปลาขาวว่างั้นแหละกะจะมาเล่นปลาใหญ่อาทิตย์ที่แล้วไม่ได้
เอาจริงๆเราคือต้องการปลาขาว
ใช่แล้วมันก็ได้มันก็ได้ มันก็พอได้นะเดี๋ยวพาไปดูดีกว่าว่าไซส์ขนาดไหนนะ
เดี๋ยวตามมาดูครับ
ให้เห็นนี่กำลังเที่ยว
นี่ครับ เดี๋ยวให้น้องเต้ยลากขึ้นมาดู ดูครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม ครับ นี่ครับ ไซส์ก็ได้อยู่ประมาณ โล4โล5ต่อตัวไซส์เฮ้ยของเดียวกันเลยว่ะ
ต่อโลนิดถึงโล7เต็มที่
ก็ถือว่าได้เป็นกับข้าวเนาะแล้วก็เป็นปลาที่ คือ
ตามหามานานแหละตามไม่ได้ตั้งใจจะตามหา
เป็นการตามหาของทริปแรกของปี เป็นทริปแรกของปีเลยเพราะว่านายเอกเขาตั้งคอนเทนต์มาบอกว่าอยากได้ปลาหนังแล้วก็ต้องการจะได้ปลาขาวเราก็เลย
มาตามหากัน
ตามหากันแล้วก็เช็คหมายกันนั่นแหละเขาก็เอาหมายนี้แหละมาให้เรา ทดลองกัน อาทิตย์แรกไม่โดนเลยอาทิตย์สองโอเคเลยถือว่า ดวงหรือเปล่าไม่รู้นะ
ดวงดีดวงดี
ผมไม่สองคันเลย
ไปเอาขึ้นไปไปถ่ายรูปข้างบน
เกลียดพูดเลยเจ็บคอ
เออนั่นแหละนั่นแหละไปกดถูกใจกดถูกใจเลย
นี่ครับน้าที่พามาใหม่นะฮะวันนี้นะครับน้าอะไรนะลืมชื่อ
น้าจ๊อบครับ
น้าจ๊อบน้าจ๊อบน้าจ๊อบ
น้าจ๊อบไม่บรรจบนะครับ
เสร็จแล้วเข้า YouTube เลย
ถ้าน้าจ๊อบบรรจบไม่ใช่คนนี้แน่นอน
ต้องวันละหลอนะ
เดี๋ยวก็หล่อ
ถ้าฟันไม่หล่อไม่ใช่จ๊อบนะครับ
จ๊อบอะไรนะจ๊อบซุ้มโจร
โซนโจรครับผม
โจร
ถ้าคุณเข้ามาตรงนี้คุณต้องเป็นโจรนะครับผม
โซนโจรแห่งโคนของยาวครับผม ส่งบนเลย
ออกป่ะ
ออกขอวัดได้ไหม
เอาสิ
อยู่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 
เดินให้หลังเดินให้หลังเดิน
อยู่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 
ออกนู่นเลยออกไปนู่นเลยออกไปนู่น
ถือดิถือดิถือดิ ถือวางมาให้หน่อยวางให้หน่อย
ออกไปนี่ออกไปนี่อามออกไปนี่นี่มายืนริมนี้มายืนริมนี้ค่อยๆมายืนริมนี้
เฮ้ยเดี๋ยวดูสายนู่นนะ ไอ้แหลม เอาสายมาที่ดูว่า
gripper gripper นี่ gripper gripper
เฮ้ยลากขึ้นเลยอามค่อยๆดึงค่อยๆค่อยๆค่อยๆมาค่อยๆมา ค่อยๆมา
ไม่โดนไม่โดน
เข้าอยู่แล้วค่อยๆมา ค่อยๆมันมาอยู่แล้วค่อยๆค่อยๆ
ถือที่แหลมที่แหลมที่แหลม
ค่อยๆเข้ามันมาอีกแล้วค่อยๆเข้า
ใจเย็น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 อย่าเพิ่งล้างอย่าเพิ่งล้าง
ใจเย็นใจเย็น ค่อย
นี่หลัง
หยิบเลย
ระวัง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  ใช้ดีด้วยถ้างัดได้ก็งัดเลยถ้าอย่างเงี้ย
งัดเลยงัดเลย
แล้วคอยจับไปตีจับตีจับ
เฮ้ยอย่าเหยียบดิ
ได้งัดแล้วเว้ย อามได้งัดแล้วเว้ย
ไซโลกว่า
หลังจากตัวแรกหลุดไป ได้มาแล้ว
เฮ้ยโดนอะไรเนี่ย
ไม่โดนก็มึงเหยียบเมื่อกี้
ก็ ทิมกับดินเมื่อกี้นะ
ไปกด
โอเค
รอเลย
เอา
อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่
ยกไปนู่นไปไปนู่นเลย
อยู่แล้ว โอ้ยเย็นนะ
Gripper อยู่นี่ gripper อยู่นี่ เฮ้ยอย่าส่องไฟส่องลงนี่ส่องลงนี่ไฟอ่ะส่องลง
จับไปเลยจับไปเลย
มาแล้วมาแล้วมานี่แล้ว
ค่อยๆค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ตัวไม่โตตัวไม่โต
ค่อยๆเล่น ค่อยแต่วางติดต่อฝั่งขนุน ตัวนี้ไงตัวไม่โตอ่ะ
ค่อยดึงขึ้นค่อยดึงขึ้นเลยอาร์มดึงขึ้นเลย ดึงขึ้นเลยดึงขึ้นเลย
อะไรวะ นั่งเบ้าแท้ๆทำไมไม่เอาอ่ะ
ไม่เห็นมัวแล้วดูกล้อง
นั่งเบ้าแท้ๆ
โอเค
สุดท้ายนะครับผมผลสรุปจากการตามล่าหาปลาค้าวเรานะครับ เราได้จากหมายนี้ถึง 7 ตัวกันเลยทีเดียวนะครับผมก็ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูงนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ อยากให้พวกเราไปทำอะไร ยังไงคอมเมนต์มาใต้คลิปกันเลยนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยนะ
ขอบคุณมากเจอกันครับ
เดี๋ยวไว้เดี๋ยวผมให้เดี๋ยวผมบอก
เศษปลา